ขายของออนไลน์ใช้ช่องทางไหนดี จะพาไปรู้จักช่องทางแต่ละประเภท ซึ่งวันนี้ wat caf'e จะมาบอกการขายของออนไลน์ ง่ายๆ กว่าที่คิดมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จแบบไหนบ้าง wat caf'e มีคำตอบค่ะ ขายของออนไลน์เติบโตมากๆ และยิ่งบูมขึ้นไปใหญ่ในช่วงปีถึง2ปีนี้นะคะ ยิ่งสถานการณ์โควิดค่ะ ว่าด้วยการซื้อของออนไลน์ เป็นสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็หันมาช็อปแบบออนไลน์กันทั้งหมดเลย และมีหลายคนค่ะที่สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ เปิดร้านขายของออนไลน์ สำหรับคนที่กำลังมองหาการขายออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดคู่แข่งช่องทางไหนดี รวมถึงวิธีการโปรโมทที่ปรึกษาทางการตลาด wat caf'e วันนี้เราจะบอกเคล็ดลับพารวยค่ะ เราได้มีไอเดียสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจการขายออนไลน์ ง่ายๆ และสะดวกสบายค่ะ จุดเด่นของแต่ละแอป Food Delivery ก็มีแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละแอปพลิเคชันก็มีการโปรโมทแข่งกันมากมายในตลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนในพื้นที่ไหน ก็ถือได้ว่าเป็นจุดขายและเป็นจุดที่สร้างรายได้ให้กับทุกๆร้านค้าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ในการขายหรือการเข้าร่วมกับ Food Delivery ต่างๆนะคะ แม่ค้าหลายคนก็กังวลในส่วนของค่า GP คืออะไร วันนี้วัดคาเฟ่ของเราก็จะแนะนำว่าค่า GP คืออะไรให้กับทุกท่านได้ฟัง ในส่วนของค่า GP เป็นค่าใช้จ่ายที่ทางร้านจะต้องเสียให้กับบริการส่งอาหาร เทียบแล้วก็คล้ายๆกับค่าดำเนินการที่บรรดาแพลตฟอร์มต่างๆ เรียกเก็บเพื่อเอาไปไว้โปรโมทหรือนำเสนอโปรโมชั่นต่างๆ ให้ลูกค้าสนใจในการสั่งซื้อมากขึ้น โดยแอปพลิเคชันแต่ละรายก็จะเรียกค่า GP ต่างกันออกไป ปกติหากเป็นร้านค้าร้านอาหารดังๆที่มีชื่อเสียง คนรู้จักอยู่แล้ว ค่า GP จะมีอัตราไม่แพงมากนัก อย่างไรก็ตาม ต้นทุนโดยเฉลี่ยของค่า GP นี้จะอยู่ราวๆ 30-35% เท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าขายยังไงก็ยังคุ้มค่าและเหลือกำไรมากๆเลยค่ะ และในปัจจุบันร้านวัดคาเฟ่ของเราก็ได้มีหลายร้านที่เข้าร่วม และสิ่งที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือมียอดขายที่เพิ่มขึ้นได้กลุ่มลูกค้ามากขึ้น ที่สำคัญรายได้มากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าการขายหน้าร้านปกตินะคะ และไม่ต้องเสียเวลาหาลูกค้าเองหรือโปรโมทร้านเองเลยค่ะ คนในยุคปัจจุบันผู้คนชอบความสะดวกสบายและการบริการที่เข้าถึงและประทับใจ และกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะมากๆค่ะ ในการแข่งขันในโลกออนไลน์ หรือการทำธุรกิจในแบบออนไลน์ก็มีมากมาย และในตอนนี้ wat caf'e ของเราก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีผู้คนสนใจมากๆ และได้ติดต่อซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดขายแบบไม่ต้องมีหน้าร้านสามารถขายได้ในบ้านหรือในคอนโดได้เลย และยังสามารถที่จะขายรวมกับอาหาร ขนม เบเกอรี่ และของทานเล่นอื่นๆร่วมด้วยได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่องทางการขายและการสร้างรายได้ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ การขาย Delivery เรียกได้ว่าเป็นการขายที่มีกำไรแบบเน็ตๆเลยค่ะ วัดคาเฟ่ที่มีการขายในรูปแบบ Delivery นั้น ณ ปัจจุบันค่ะ เรียกได้ว่ากำลังฮอตฮิตมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือแม้กระทั่งไรเดอร์นะคะ ซึ่งของเราจะมี packaging หลักที่จะทำให้สะดวกสบายในการจัดส่งก็คือ packaging แบบถุงกระดาษค่ะ ยุคถุงกระดาษก็ได้ย้อนกลับมาอีกในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ ถุงกระดาษของเราสามารถเก็บความเย็นได้นาน 4-5 ชั่วโมง ระหว่างการจัดส่งไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดปัญหาหรือเสียหายระหว่างการจัดส่งเลยนะคะ การบริการแบบ Delivery หรือเข้าร่วม Delivery แบบนี้ก็จะทำให้ลูกค้ามีรายได้ที่มากขึ้น และมีกลุ่มลูกค้ามากขึ้น เป็นการบริการให้กับลูกค้าของเราสะดวกสบายในการจัดส่งสินค้า และเป็นช่องทางการติดต่อให้กับคนทั่วไปได้เห็นสินค้าของเราด้วย ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับคนกลุ่มใหม่ที่กำลังตัดสินใจที่ต้องการอยากมีรายได้เสริมโดยช่องทางออนไลน์ ใครหลายๆคนที่กำลังมองหาธุรกิจออนไลน์อยู่นะคะ ขอแนะนำวัดคาเฟ่แฟรนไชส์กาแฟโบราณและกาแฟสดของเราค่ะ มีหลากหลายเมนูให้ลูกค้าได้เลือกที่สำคัญค่ะ แพ็กเกจจิ้งจัดเก็บความเย็นได้นาน ไม่ต้องห่วงเรื่องการจัดส่งนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่ไว้ด้วย อย่าลืมติดต่อวัดคาเฟ่ของเราได้ทุกช่องทางนะคะ